บลูโฟซาน สิบห้า
สิบห้าปี ที่ไต้เฮา ห่างแดนดี
บลูโฟซาน สิบห้า ของแม็กซาโก ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึมและเผาไหม้ น้ำสีฟ้าใสบริสุทธิ์ เป็นน้ำหนึ่งของยาฆ่าหญ้า บลูโฟซาน สิบห้า กำจัดได้ทั้งหญ้าใบแคบและใบกว้าง ไม่ทำลายพืชประธาน บลูโฟซาน สิบห้า ใช้ได้กับพืชสวนและพืชไร่ เช่น เงาะ มังคุด ทุเรียน ลำไย มะม่วง อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา พืชตระกูลส้ม มะนาว กำจัดหญ้าใบแคบและใบกว้างครั้งใด ใช้ บลูโฟซาน สิบห้า ของแม็กซาโก้เท่านั้น ผลิตภัณฑ์คุณภาพ มาตรฐาน ไอ เอส โอ และ จี เอ็ม พี จากแม็กซาโก้ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายแม็กซาโก้ทั่วประเทศ